ครับ สวัสดีครับพี่น้องช่องชาปัญญาฟาร์มชาแนลนะครับ ช่องวิถีของคนเลี้ยง งัว วันนี้วันที่ 14 กรกฎาคม 2566 นะครับมื้อนี้ก็หลังจากเลิกงานประจำนะครับก็มาพ้อกันอีกแล้วล่ะครับ ที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นะครับ มันก็สิเป็นแปลง หญ้าที่เฮาปล่อยทิ้งไว้นะครับเฮาไถไว้แล้วแต่แห่ง เฮาบ่ได้ปลูกแพงโกลานะตอนนั้นนะครับ เพราะว่า ท่อนพันธุ์เราไม่พอนะครับ แล้วก็ที่เราปลูกเราไม่รู้ว่ามันจะติดสักเท่าไหร่นะครับ แต่อันทั้งไตได้ไถไว้แล้ว แล้วทีนี้ก็ปรากฏว่าเราไม่ได้ทำอย่างไรต่อนะครับก็ตอนนี้ก็คือหญ้าธรรมชาติขึ้นฮกอึ้งตึงแล้วครับพี่น้อง แต่ หลังจากที่ ผมเนี่ย ไปเช็คพยากรณ์อากาศมาแล้วนะครับ วันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่ 15เนี่ย จะไม่มีฝน วันอาทิตย์ วันจันทร์วันอังคาร วันพุธพฤหัส สิมีฝน 40%ของพื้นที่นะครับ ในเขตอำเภอพลนะครับสิมีฝน 40%ลากยาวไป4-5 มื้อเลยนะครับ ก็เลย ว่าสิปลูกแพงโกลาขยายแปลงนะครับ ว่าสิปลูกเพิ่มจาก2ไร่ก่อนนะครับ ในวิธีการปลูกเนี่ยก็สิ บ่ได้สูบน้ำใส่นะครับบ่ได้สูบน้ำใส่ สิให้รถไถนะครับสิให้รถไถมาไถเกตนะครับ มาไถเกตดันดินนะครับ ดันหญ้าออกเลยครับ ดันหญ้าออกให้เห็นพื้นนะครับ ดันหญ้าออกให้เห็นพื้นดิน ฝั่งซ้ายก็ดันจากฝั่งซ้ายไปเข้า อันหัวทางซ้ายแล้วครับฝั่งขวาก็ดันมา ถนนทางขวาพี่ละครับ แล้วทีนี้วิธีการปลูก กสิบ่ไถครับ สิลองเบิ่งครับ สิลองเบิ่งว่า คันบ่ไถ มันสิติดให้บ่ คันบ่ไถมันสิติดให้บ่นะครับก็สิเอาเสียมมา สักจึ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 กนะครับ แล้วก็สิเอาท่อนพันธุ์ลง เอาขี้ดิน ถม ถมแล้วก็สิ แต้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 นะครับ แต่มันดินก็สิมีความชื้นอยู่ค่ะ ยังสิพอรักษา ความชื้นให้หญ้าบ่ตายนะครับ แล้วก็หลังจากปลูกเสร็จถ้าปลูกไถพรุ่งนี้ปลูกพรุ่งนี้ วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธ พอฝนมาโอกาสรอดมีสูงครับ แต่คันฝนบ่มาโอกาสเมื่อยฟรีกะมีสูงคือกันครับ แต่กะ พ่อได้ทดลองนะครับพ่อได้ทดลองว่าการปลูกแบบประณีตใส่ใจสักจึกทีละต้นทีละต้นเนี่ยมันสิเป็นจังได ที่นี่ครับ ชาปัญญาฟาร์มสิพามาเบิง ท่อนพันธุ์แพงโกล่าที่พร้อมปลูกนะครับท่อนพันธุ์แพงโกล่าที่พร้อมปลูกมีลักษณะอย่างไรนะครับ คือจริงๆ ท่อนพันธุ์แพงโกล่าเนี่ยเขาใช้ท่อนพันธุ์ปลูกนะครับ มี โบ้ยบ่แถบบ่มีหรอกครับ คนที่มาล่อเอา ในหญ้าแพงโกล่าไปปลูกนะครับ เพราะว่า ปลูกจากท่อนพันธุ์เนี่ยมันติดง่ายปลูกง่าย ดีกว่านะครับ คือจริง ๆ ลักษณะท่อนพันธุ์ที่พร้อมปลูก จริงๆบ่ว่าสิเป็นแบบใดก็ได้นะครับ แพงโกล่าขอให้มีข้อ เอาไปปลูกมันก็มีโอกาสติดครับ แต่มันติดน้อยครับ มันมีโอกาสมันติดน้อยนะครับ โอกาสติด ขันสมมติว่าเอาไปปลูก100%อาจสิติด เอาไอ้ท่อนพันธุ์ลักษณะใดจังใดก็ได้ว่าจะเป็นแพงโกล่าไปปลูก มันอาจสิติดแค่จัก20-30%นะครับ คือโอกาสรอดมันก็ โอกาสติดมันก็น้อย โอกาสที่มันจะเป็นปลาใหญ่คือแบบของผมเนี่ย มันก็ใส่เวลาโดนนะครับอย่างแปลงนี่ก็2 ปีเกือบ3 ปีแล้วนะครับก็ยังงามได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าทั้งดินมันบ่ดี แต่คราวนี้ครับเดี๋ยวเฮาพามาเบิงท่อนพันธุ์แพงโกล่าที่พร้อมปลูกนะครับ เอาไปปลูกแบบนี้ ปลูกจังไดก็เกิดครับ ปลูกจังไดก็เกิดนะครับ เดี๋ยวพาเบิงท่อนพันธุ์ครับ อันนี้ก็สิเป็น ท่อนเป็นบองที่เฮาจงท่อนไว้ปลูกนะครับเฮาบ่ได้ตัดให้งัวนะครับ นี่ครับได้มาต้นหนึ่ง อันนี้ก็เป็นลักษณะของพันธุ์แพงโกล่าที่พร้อมเลื้อยนะครับ อันนี้คือเขาพร้อมเลื้อยนะครับ อันนี้ก็สีนี่ครับ เห็นป่ะครับ เป็นหากนะครับ คอ ตามคอเขาเกิดหากแล้วนะครับ เป็นหากออกแล้วนะครับขาวๆนี่ครับ ตามขอนี่ก็ออกหากแล้วนะครับ อันนี้คือพร้อมเกิดเลยนะครับ พร้อมเกิดแล้วนะครับ เวลาที่เราไปปลูกเนี่ย อันนี้ผมสิปลูก ผมสิเอา เสียมสัก เอา หากมูนี่ลงถม เหลือใบ ปงจะน้อยขึ้นมาอย่างสี่ครับ แล้วคราวนี้วันพุธวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ย ค่อนข้างฝนที่สิมานะครับฝนมาแน่นอนครับ ก็เลยว่าสิพร้อมปลูกในแปลงนี้นะครับ ขยายจาก2แปลงนะครับ นี่คือลักษณะท่อนพันธุ์แพงโกล่าที่พร้อมปลูกนะครับ สิมีปุยขันบ่ท่านออกหากก็สิเป็นปุยของหากเป็นขาวๆนะครับ ที่สิแตกนอนะครับ พร้อมสิแตกนอลงดินแล้วก็พร้อมเลื่อยต่อไปนะครับ ถ้าได้ ลักษณะท่อนพันธุ์จังซี่ไปปลูกเนี่ยครับ โอกาสที่จะติดนี่มีสูงนะครับ แต่บางฟาร์มบางเจ้าที่เขารักษาคุณภาพนะครับ เวลาเขาไปซื้อท่อนพันธุ์เขาขันบ่ได้ลักษณะนี้เขาก็สิบ่ขายท่อนพันธุ์ให้นะครับ เขาสิบ่ขายท่อนพันธุ์ให้แต่บางฟาร์มคันเพิ่นฟ้าวขายเพิ่นฟ้าวขายหญ้านะครับ มีเท่าใดก็ขายเบิด ผู้ใดติดต่อมาเท่าใดก็ขายเบิด อันเวลาซื้อไปปลูกแล้วแล้วมันก็สิติดน้อยนะครับ ติดแต่ติดแท้ครับ แต่ สิติดน้อย เพราะว่าขอมันยังบ่ออกหากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เวลาปลูกก็เลยมันสิติดน้อยบ่คุ้มค่าต่อที่เฮาไปซื้อมานะครับ แต่ ผมก็เห็นฟาร์มที่ผมรู้จัก เพิ่นก็รักษาคุณภาพเพิ่นนะครับ เวลาเพิ่นตัดท่อนพันธุ์ก็คือท่อนพันธุ์ที่พร้อมใช้ปลูกนะครับ พร้อมใช้เป็นท่อนพันธุ์ เวลาคนเอาไปปลูกมันก็ติดนะครับ เอาครับพี่น้อง บัดนี้ เฮาก็สิไปตัดหญ้าให้งัวคือเก่าล่ะครับ ภารกิจหลักของทาสงัวนะครับ ความสุขของเราคือทำให้วัวมีความสุขครับ คันงัวมีความสุข เขาก็สิบ่เดือเฮาครับ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเจอกันแปลงหญ้าครับ แปลงหญ้าทางเฮาสิตัดนะครับ อะไรอะลูก ครับ มื้อนี้ก็สิเคลียร์ตอนะครับ เคลียร์ตอหมู่หญ้ามันหลั่งนะครับ ที่เพราะว่า มันก็เกิดมาโดนแล้วล่ะ แต่มันบ่ถืกฝนนะครับ บ่ถืกฝนแล้วก็บ่พ้อฝุ่นนำหมู่ หญ้ามันก็เลยหลั่งนะครับ เฮาก็จำเป็นต้องตัดแต่งตอใหม่นะครับ แล้วก็พอฝนมา ถืกฝุ่น ถืกปุ๋ย ถืกน้ำ ก็สิผุขึ้นอย่างงามแหละครับ ครับ ไปครับ จัดการ ตบพ่อหน่อยลูก ครับพี่น้อง ก็ได้หญ้าพอสมควรครับ พอให้เขาได้กินอิ่ม พอให้ได้เคี้ยวเอื้องยามมื้อแลงนะครับ คันกินบ่อิ่มก็สิคือคนนี่แหละติครับ โด โอ้ย ขาวมึงได้บอกดีกว่าหมู่เลยนะ มีคนกวน ป๋องเนี่ย ของใช้ก็บ่ได้ดิป๋อง ครับพี่น้อง ก็ เสร็จสิ้นภารกิจประจำวันนะครับ แต่ พรุ่งนี้ ก็จะเป็น หน้างานที่ น่าสิเหนื่อยนะครับน่าสิ เมื่อยกว่าทุกมื้อนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะได้ไปปลูกแพงโกล่านะครับ ถ้า รถไถมานะครับ ก็สิได้ปลูกแพงโกล่าแต่ถ้ารถไถเพิ่นบ่ว่าง ก็สิได้บ้าไปก่อนแหละครับ ก็จังใดก็ รบกวนนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแน่เด้อครับ มีความคิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับสิเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่นะครับชาปัญญาฟาร์มยินดีน้อมรับทุกความคิดเห็นนะครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับวันนี้ชาปัญญาฟาร์มต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใน EP ต่อๆไปครับ รวยให้ทนอย่าจนนานครับชาปัญญาฟาร์มขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ